สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูภาพรวมของชาว ธนูก่อนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ อืม ก็ให้ระวังนะคะ ในเรื่องของความผิดหวังเสียใจนะคะ มีปัญหากับที่ทำงานได้นะ หกถ้วย ช่วงนี้คุณอาจจะนึกถึงอะไรเก่าๆเนาะ สามดาบอาจจะเป็นความเจ็บปวดในจิตใจนะคะ ที่ อยู่ในใจคุณก็ได้นะคะ หรือว่าระวังในเรื่องของสุขภาพได้นะคะนะ เกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับ ภูมิแพ้นะคะ ปอดอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังนะคะ พลังงานทั่วไปเนาะ ใน ในช่วงนี้คุณ อาจจะได้เดินทางนะคะ หรือมีความรู้สึกที่ อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ ในช่วงนี้นะ เริ่มที่ อยากจะทำตามใจตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคุณมีความกล้าหาญมากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนเก่าๆนะคะ อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ คนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะ หรือคุณหวนคิดนึกถึงอดีตได้นะคะ ในช่วงนี้นะ The Lover เนี่ย คุณจะมีความรักนะคะ หรือว่า คุณจะเป็นที่รักที่ปรารถนานะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์เนาะ ถ้ามีเพื่อนก็จะมีเพื่อนที่ดีนะคะ ถ้ามีคนรักก็ความรักหวานชื่นนะ ขอดูไพ่สามดาบหน่อย อืม แปดดาบเนี่ย อะไรที่ติดอยู่ในใจนะคะ ค้างค้างในใจอาจจะทำให้คุณบอบช้ำในความรู้สึกได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบ แก้ไขนะคะ รีบออกมาให้ได้นะ อืม มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไรคะธนู หนึ่งไม้ มีคนอยากจะ กลับมาขอโอกาสจากคุณนะเนี่ย เจ็ดดาบสิบถ้วย การติดต่อสื่อสาร ขอดูเจ็ดดาบหน่อย อืม มีคนส่องคุณแล้วก็หาวิธีการ ที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณ คิดถึงคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากชนะใจคุณ ประมาณนั้นนะคะ เออ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะ เคยแต่งงานกับคุณมาแล้วก็ได้ หรือว่าคนคนนี้คือ นกมองว่า เขายังรักยังผูกพันกับคุณอยู่ก็ได้นะคะเนี่ยคิด หาวิธีการที่จะให้คุณไว้วางใจเขาให้โอกาสเขาอะ คือณเวลาเนี้ย เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรอีก นกว่าในในพลังงานในเรื่องของความรักนะคุณสบายใจมากขึ้นนะเนี่ย อืมเก้าดาบหนึ่งเหรียญ คือถ้าคนคนนี้จะกลับมาก็กลับมาในช่วงเวลาที่คุณอะสบายใจแล้วนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึก กลับมาคิดหนักอีกครั้งหนึ่งอะว่าจะให้โอกาสเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกต้องคิดก็ได้นะว่าจะเอายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก็มีความสับสนนะคะ ว่าจะให้โอกาสคนคนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม คุณกลัวค่ะคุณกลัวว่าคนคนนี้กลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิมนะคะกลับมาแล้วความสัมพันธ์มันจะมีปัญหานะคะ เขาอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนเดิมหรือเขาทำให้มันพังลงแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณกลัวค่ะกลัวมันจะเหมือนเดิมนะนี่คือสิ่งที่คุณกังวลขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาว ธนูหน่อย อืมเนี่ยเขาอยากมาสานต่อจริงๆนะเนี่ยอยากกลับเข้ามานะคะ อย่างที่นกบอกอ่ะเขา อาจจะกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วตอนนี้นะคะเห็นคุณเห็นค่าของชาวธนูมากๆเลยอ่ะเนี่ย ยังอยากที่จะแบบ เติมเต็มให้กับคุณยังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะ อยากจะกลับมาใส่ใจคุณรักคุณ ทำดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่ The Empress อะ นกว่าเขายังรู้สึกกับคุณมากๆอยากจะกลับมา ทำให้ดีกว่าเดิมอยากจะกลับมารักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ เนาะก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูไม่จริงจังนะคะ ดูไม่มีเวลาให้กับคุณไม่ใส่ใจคุณมากพอ หรือบางทีก็หายไปอะดูเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนในในความสัมพันธ์นะคะที่นกเห็นนะ เออแต่ตอนนี้อยากกลับมานะคะ เขาจะทำยังไงคะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงนกมองว่าคนคนนี้อยากกลับมาจริงๆนะคะ กำลังคิดวางแผนอยู่จะกลับมายังไงที่จะชนะใจคุณได้พิชิตใจคุณได้นะคะ อืม ในวันที่ไม่มีคุณก็รู้สึกว่าโหยหานะคะ โหยหาอยากติดต่อสื่อสารมายังไปไหนจากคุณไม่ได้ขยายไพ่สองดาบหน่อย นกว่าเขาจะคิดวางแผนที่จะ เข้าหาคุณและทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันไปต่อได้นะคะเออเนาะ มาดูสิ เป็นยังไงอีก คือเขาเองอ่ะก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เลือกเนาะ เจ้าเสน่ห์มีสิทธิ์เลือกมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ในเวลาที่คุณอาจจะเหินห่างเขามาหรือจบจบกันไปก็ได้นะเขากลับนึกเสียดายนะคะ เสียดายเสียใจ ที่แบบ ไม่มีคุณอะไรอย่างเงี้ยมานึกถึงความดีงามของคุณนะทีเนี้ยก็เลยอยากจะติดต่อสื่อสารมาเพื่อที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนาะมาดูซิแนวโน้มเป็นยังไงคะ สิบดาบ เด็กถือดาบ สี่เหรียญ อืม สิบดาบคืออะไรคะ โอเคนกรู้สึกว่าบางคน บางคนอาจจะแบบไม่ไม่ให้อภัยแล้วนะ หรือถ้าจะให้ก็คือต้อง ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเลยอะคนคนนี้อาจจะเคยทำกับคุณแบบ เจ็บมากๆจนคุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเขาจะกลับมาจริงๆก็คงต้อง พิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเลยแหละนะเพราะว่าคุณก็กลัวนะคะไม่อยากที่จะเสียใจผิดหวังอีกเขาต้องพิสูจน์จริงๆว่าเขากลับมาครั้งนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าเขาพร้อมที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นกมองว่าคนคนนี้ยังไงก็ยังตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาจะกลับมาแหละแต่แนวโน้มคือเขาจะทำทุกวิถีทางจริงๆนะคะเขาต้องทำการบ้านหนักที่จะเข้าหาคุณเนาะ กว่าที่คุณจะให้โอกาสเขาเขาก็ต้องพยายามต้องพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งเขาจะทำนะ เนี่ยอืมเขาไปไหนไม่ได้อะค่ะ ติดอยู่ตรงเนี้ยนะยังไงเขาก็จะพยายามที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ The Sun แนวโน้มนกมองว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมา คืนดีกัน เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะเป็นความรักที่แบบ มั่นคงนะนกนกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ เขาชัดเจนในใจแล้วนะว่าเขาต้องการคุณแล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามอะค่ะนะ สวยงามอบอุ่นมั่นคงแล้วทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักอย่างแน่นอนนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะมีความสุขในความรักนะคะสวัสดีค่ะ